อาจารย์ไหม
มียาไหม
ครับเฉยครับ
ไม่เหลือ
มียาเหลือในห้อง
2-3 เม็ด
อันนี้เสพยามากี่เม็ด
อันนั้นฮอจะสูบครับ
สีแดงเต็มเลยนะ
มันยืนเป็นพยานในการตรวจค้นคนนี้เลยเดี๋ยวมีแต่ตำรวจเดี๋ยวไม่สบายใจ
พยายามหาทั้งคุณนะจะมันมีอย่างหลงเหลือนิดนึงพอดีพวก ไอ้น้องก็เป็นชาวบ้านกับเบิ้งกับซอยเบิ้ง
คืออะไรเนี่ย
เหลือ1 เม็ด
อะไร
เหลือ1 เม็ด
1 เม็ดเฮ้ยมีอยู่เม็ดนึงเฮ้ยเนี่ย
ไม่ได้ใส่เนาะ
โอ้
มีไหมมีไหม
เอาไว้ในอีกครับมาแล้วอยู่ตรงไหนแล้ว
เอาไว้ในอีกมีไหมบอกเจ้าหน้าที่เขา
ไม่มีครับ
แล้วตียังไง
ดูอีกครับดูอีกดูอีก
เรื่องนี้อีก
โอเคยัง
น้องมันหลงลืม
ชี้ไปดินี่พลชี้ไปดิ เฮ้ยทำไมได้ไปพังบ้านเขาแล้วเนาะ
เขาพังพัดลมผม
อะไรนะ
เขาพังพัดลมผมครับ
เขาพังพัดลมใครพาพังครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ว่าใครมาพังพัดลม
พร้อมกันยก
แต่ละครั้งนี้ทำไมถึงได้ไปฟันจนพังยับเยินขนาดนั้น
ครับโมโหครับ
โมโหเรื่องอะไร
เนี่ยครับเรื่องเขามาพังพัดลมผมนี่แหละครับ
เราเสพยาบ้าไหม
ก็เสพครับ
ก่อนไปเกิดเหตุเราเสพยาบ้าไหมเมื่อวาน
ไม่ได้เสพครับ
เมาไหม
ก็เมาครับ
เมาเหล้า
กินด้วยกัน
สาว
พี่สาวแท้ๆเลย
จ้ะพี่สาวแท้
ครับ อันนี้ก็เป็นหลานชายแท้ๆเลย
จ้ะ
ตอนนี้เขาตำรวจจับได้แล้วแม่รู้สึกยังไงบ้าง
จ้ะดีใจจ้ะ
โล่งใจนะแม่เนาะ
โล่งใจมาก
สบายใจขึ้นไหมช่วงนี้
ใช่ครับแบบนี้เห็นแบบนี้แล้วรู้สึกดีขึ้นครับ
เจ้าหน้าที่ทำงานรวดเร็วเนาะ
ครับมาเร็วมาก
ครับผมแล้วเป็นยังไงพี่ดำเนินคดีเขาจะถอนแจ้งความอะไรไหม
ก็ให้ตามกระบวนการไปเลยครับ
ตามกระบวนการกฎหมายเนาะเพราะเป็นแบบนี้มานานหรือยังครับ
ลักษณะจะเพี้ยนๆนี้ก็น่าจะปีกว่าย่างเข้าปีที่2ก็คือน่าจะเกิดจากอาการของ ขาดยาอะไรประมาณเนี้ยนะครับ นะฮะ
อาละวาดแบบนี้ตลอด
อาละวาดครับแต่ก็ไม่ลงที่สิ่งของเหมือนคราวนี้นะครับก็อยู่ที่บ้านตัวเองก็ร้องโวกเวกโวยวายก็ทำนู่นทำนี่ของบ้านตัวเองแต่ทีนี้ไปบ้านของคนอื่น นะครับ
คนกินเนาะมันก็แบบนั้น
กินเหล้า
มันกินเหล้ามันเสพเหล้าพวกนี้นั่น
อ๋อทั้งกินทั้งเสพ
ครับแต่ว่าผมจะให้เจ้าหน้าที่เอาไปดัดสันดานมันอยู่บ่แม่นว่านี่ล่ะ
เอาทำไมให้พ่อไปล่ะ
ฮะ
พ่ออะไรพ่อ
โอ้มันกวนชาวบ้านเขาเนาะ
พ่ออยู่ไม่สงบสุข
มันอยู่บ่สงบสุขต่างคนต่างหนีก็แหละจะเจิญไปสุเทพสุแดน
ไปประกันตัวอะไรเขาไหม
โอ้ยผมนะ แล้ว
จะไปประกันตัวไหมพ่อ
เรื่องเสพยาเรื่องอันนี้เนี่ยผมบ่ประกันดอกผมสิประกันแต่คนดีแต่คนคันบ่ดีนะผมนั่นแล้ว
เป็นตามกฎหมายไปเลย
ผมมักแห้งกับเขาไปด้นๆน่ะ เพราะสิได้อยู่มันมวน
แล้วแม่เขาว่ายังไงล่ะพ่อ
แม่กับผมเป็นหยังว่าก็ทำใจกับอดเอาแม่น่ะพ่อนั่นผู้ใดไปประกันนะผิดกันกับผม ไอ้ในครอบครัวนี่
แม่ก็ไม่ให้ไปประกันตัว
บ่ คันคือประกันออกมาเนี่ยคือผิดกันเลยบ่ต้องอยู่นำกันไปไผไปมันเลยผมกับไปได้คือกันอายุซ้ำนี้ <laughs>